วันที่ 22 กันยายน 2564 สงบนิ่งมิใช่ไม่มีเหตุการณ์ หรือไม่มีใครมารบกวน ความหมายของคำว่าสงบนิ่งคือ ไร้รูปไม่มีการแบ่งแยก สงบนิ่งอย่างแท้จริง เราจะรับรู้ถึงความพอใจในสิ่งที่มี ไม่มีความสะอาดหรือสกปรก ความสวยงามหรืออัปลักษณ์ เมื่อคนเราบรรลุถึงสภาวะที่สมบูรณ์ เปี่ยมล้น เที่ยงตรง หลักแหลม และมีคารมคมคายแล้ว อย่าพึงพอใจในตนเอง แล้วฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย จิตใจพองโต คิดว่าไม่มีอะไรที่ตนทำไม่ได้ ต้องทำให้จิตใจของตนสงบนิ่งลง นี่คือความหมายของนิ่งชนะร้อนแรงเมื่อพบกับความล้มเหลวและผิดหวัง ต้องอย่าท้อแท้ จนจิตใจหงอยเหงาเศร้าซึม ต้องอาศัยการเคลื่อนไหว มาทำให้พลังหยางของตนแผ่ออกมา จากนั้นสงบนิ่งเพื่อวิเคราะห์ตนเองว่าอุดตันที่จุดใด แล้วพยายามก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่ยอมแพ้ นี่คือความหมายของการเล่นกีฬาชนะความหนาวเหน็บ การกระทำทุกสิ่งโดยขาดความสงบนิ่ง คือความร้อนแรง จำเป็นต้องมีความสงบนิ่ง มาสร้างความสมดุล อรุณสวัสดิ์ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 44 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งพลัง ท่านเหลาจือต้องการเพียงให้เราละความโลภ มิใช่ให้เราหลบเลี่ยงชื่อเสียงผลประโยชน์อย่างสิ้นเชิง 2.3 การรู้จักพอและหยุด จึงเข้าใจใช้ชีวิตให้เป็นสุข สร้างสรรค์ความสุขให้ผู้อื่น ท่านเหล่าจือบอกเราว่า รู้จักพอไม่อดสู รู้หยุดได้เหมาะไม่มีภัยร้าย จึงอยู่เย็นเป็นสุขยาวนาน ความหมายคือ การดำเนินชีวิต ชื่อเสียง และผลประโยชน์ คือสิ่งที่ต้องปรากฏขึ้นอยู่แล้ว ขอเพียงรู้จักพอจะไม่อดสู หยุดได้เหมาะจะไม่มีภัยร้าย เช่นนี้กายและใจจะสงบสุข ชีวิตจะยั่งยืนยาวนานได้ ดังนั้น ท่านเหล่าจือต้องการเพียงให้เราละความโลภ มิใช่ให้เราหลบเลี่ยงชื่อเสียงผลประโยชน์อย่างสิ้นเชิง มนุษย์ดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์ในสังคม ต้องรู้จักคำนึงถึงชื่อเสียงและผลประโยชน์ของผู้อื่นด้วย ขอเพียงรักษาชื่อเสียงและผลประโยชน์ของผู้อื่นแล้ว ชื่อเสียงและผลประโยชน์ของเรามักได้รับการรักษาไว้โดยอัตโนมัติด้วย ดังนั้นแม้ความรู้และความสามารถของเราจะมากกว่าผู้อื่น ยังต้องรู้จักเหตุผลของความก้าวหน้าและพัฒนาไปพร้อมกัน มนุษย์ต้องเข้าใจด้วยว่าความมั่นคงของสังคมมีความสำคัญต่อการอยู่รอดของตน หากเราสามารถถอยอยู่หลังและวางตนอยู่นอกได้ มหาชนจะช่วยให้เรานำหน้าและคุ้มครองให้เราอยู่รอด ในทางกลับกันมีคำโบราณกล่าวว่าต้นไม้ที่สูงกว่าต้นไม้อื่นในป่าจะถูกลมแรงพัดหักโค่น ใครที่อยากอยู่เหนือมวลมหาชน ผู้นั้นจะเป็นเป้าหมายให้มวลมหาชนโจมตี สุดท้ายเป็นการเอาทุกข์ใส่ตัว นี่คือกฎแห่งความสมดุลของจักรวาลที่สูงไปกดลดต่ำลง ดันคันสูงขึ้นถ้าเล็งต่ำ มากเกินก็ลดลง ไม่พอก็เพิ่มเติมหากมนุษย์รู้จักพอจะรู้จักถนอมรักปัจจุบันขณะและรู้จักใช้ชีวิตให้เป็นสุข จึงสามารถใช้เงื่อนไขทางวัตถุและจิตใจที่มีอยู่แล้วมาสร้างความสุขให้ตนเองและผู้อื่น และมีเพียงตนมีความสุขจึงสามารถถ่ายทอดความสุขออกไปได้ มีเพียงตนใช้ชีวิตเป็นสุข จึงสามารถแบ่งปันวิธีการใช้ชีวิตเป็นสุขให้ผู้อื่นได้ การใช้ชีวิตเป็นสุขมิใช่การเสพสุขด้วยการกระตุ้นทางด้านสีทั้งห้า เสียงทั้งห้า รสทั้งห้า มั่วโลกี และทรัพย์สินเงินทอง สิ่งเหล่านี้คือเรื่องความทะยานอยากในวัตถุชั้นต่ำ ที่ทำให้มีความสุขได้เพียงชั่วครู่ ไม่อาจคงอยู่ได้นาน เพราะสิ่งเหล่านี้จะเผาผลาญพลังงานในร่างกาย โดยไม่อาจบำรุงรักษาชีวิตให้ยืนยาวได้การใช้ชีวิตให้เป็นสุขที่เรากล่าวถึง หมายถึงความสุขชั้นสูง ซึ่งเป็นความปิติสุขที่หลั่งจากส่วนลึกของจิตใจ เป็นพลังงานที่เกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องมีแรงกระตุ้นจากภายนอก การเสพสุขนี้มาจากการสำนึกบุญคุณ และรู้จักพอต่อปัจจุบันขณะ และมาจากการยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น ทั้งยิ่งมาจากการเข้าใจหลักทำนองคลองธรรม และเต๋าอย่างชัดแจ้งส่วนผู้ที่ไม่รู้จักพอ มักอยู่ในภาวะที่หิวโหยและเรียกหาเสมอ เมื่อได้แล้ว พวกเขาไม่ถนอมรัก เมื่อไม่ได้ พวกเขาพร่ำบ่น ราวกับว่าพวกเขามีชีวิตอยู่เพื่อเรื่องเดียว คือเพื่อครอบครอง และครอบครองให้มากขึ้น แต่เป้าหมายของการครอบครองคืออะไร พวกเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่โลกนั้นกว้างใหญ่ไพศาล วัตถุมีมากมายคนเราจะครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างไรเล่า ดังนั้นพวกเขาจะค้นพบอยู่ตลอดว่ายังมีดินแดนที่ตนยังไม่ได้พิชิต และเพื่อให้ได้มากขึ้น จึงคิดหาวิธีทำทุกวิถีทาง หรือแม้กระทั่งฝ่าฝืนกฎหมาย เช่นเดียวกับผู้นำวิชาชีพในปัจจุบัน แม้ว่าเขาจะร่ำรวยระดับชาติแล้ว แต่เป้าหมายต่อไปของเขายังคงเป็นการกำจัดคนในอาชีพเดียวกันให้สูญสิ้น พยายามตั้งตัวเป็นใหญ่ในโลกและควบคุมการตลาด ผลคือต้องถูกลงโทษตามกฎหมาย ต่อต้านการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม และต่อต้านการผูกขาด ในที่สุดไม่เพียงแต่ชื่อเสียง แม้แต่ผลประโยชน์ก็จะไม่เหลืออีกด้วย เพราะหากท่านทำให้ผู้อื่นอยู่ไม่ได้ ผลลัพธ์คือทุกคนจะรวมตัวกันทำให้ท่านอยู่ไม่ได้เช่นเดียวกัน อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ 22 กันยายน 2564 เผยแพร่วันที่ 1327